อ๋ออีซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Princess Connect Re:Dive นะครับสำหรับเกม Princess Connect Re:Dive เนี่ยก็ต้องบอกว่าหายไปค่อนข้างนานนะครับสำหรับคลิป เพราะเอาจริงๆช่วงนี้ผมก็ยุ่งกับการทำคลิป 7 บาปซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับเกม Princess Connect นะครับเป็นอัปเดตที่ไม่คาดคิดของใครหลายๆคนนะ เพราะว่ามันเป็นการมาถึงของตู้กาชา Princess Fest ครับซึ่งไอการที่ไม่คาดคิดเนี่ย ทางไซเกมเขาก็น่าจะรู้นะครับว่าคนเนี่ยน่าจะบ่นเยอะเพราะว่าตู้ Princess Fest แต่ละตัวที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยมันโกงๆทั้งนั้นนะครับเขาก็เลยให้ค่าปิดปากเรามาด้วยครับนี่ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเช็คใน inbox นะครับตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเพชรอยู่ 3,000 เมตรนะแล้วรู้สึกว่าเมื่อวานหรือว่าวันก่อนเนี่ยมันก็แจกอีก 1,500 เมตรครับเท่ากับว่าเราเปิดได้ 30 roll ฟรีๆครับโอเคกดรับมาก่อนเลยครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้ Princess Fest รอบนี้กันเลยดีกว่า ก็สำหรับรอบนี้นะครับตัวละครที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นยุ้ยเวอร์ชัน Princess ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ระลอกแรกครับเพราะว่าระลอกที่จะตามมานั่นก็คือเซตชุดว่ายน้ำนะครับแล้วกิจกรรมซัมเมอร์ทุกๆปีผ่านมามันจะมีทั้งหมด2ตู้ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเปิดตู้ไหนนะครับควรจะคิดให้ดีๆเลยถ้าใครที่ดองเพชรมาไม่เยอะนะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารีวิว skill ของยุ้ยเวอร์ชัน Princess กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับท่า Union Burst นะครับยุ้ยจะทำการโจมตีเวทเป็นแบบ AOE นะครับโดนศัตรูทุกตัวเลยด้วยพลังโจมตีเวทแบบรุนแรงครับ ต่อมา skill ที่1นะครับ ท่านี้จะเป็นท่า buff ตัวเองนะครับ โดยยุ้ยจะทำการฟื้นฟูพลัง TP ปานกลางให้กับตัวเธอเองนะครับ นอกจากนั้นยังเพิ่มพลังโจมตีทางด้านเวทมนต์นะครับ พร้อมกับอัตรา critical ของเวทมนต์ด้วย และยิ่งไปกว่านั้น คือเวลาติด critical เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นจากปกติอีกเล็กน้อยด้วยครับสำหรับเวลา buff เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาเช็คกันอีกทีนะครับว่ามันอยู่กี่วิ ถ้าเกิดมันทบไปเรื่อยๆเนี่ยจะถือว่าโกงมากๆเลยนะสำหรับท่านี้ ก็ต่อมานะครับ skill ที่2ครับยุ้ยจะทำการเล็งศัตรูตัวที่2จากหน้าสุดนะครับเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ทำการโจมตีศัตรูเป็นกลุ่มนะครับบริเวณนั้นซึ่งจะสร้างความเสียหายทางด้านเวทมนต์ระดับปานกลางนะครับให้กับศัตรู นอกจากนั้นยังสามารถ buff พลังโจมตีทางด้านเวทมนต์ให้กับพวกพ้องได้อีกด้วยครับก็เรียกได้ว่าท่านี้เนี่ยเป็นท่า buff พร้อมกับโจมตีนะครับต่อมาจะเป็น passive นะครับสำหรับ passive เนี่ยยุ้ยก็จะสามารถเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ให้กับตัวเธอเองเมื่อเริ่ม fight ต่อสู้ได้ครับก็หลังจากที่เราดูเซต skill ของยุ้ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีแบบกลุ่มครับเพราะว่าเธอเนี่ยมีท่าโจมตีแบบกลุ่มถึง2ท่าเลยนะแล้วก็จะมีท่า buff ตัวเองอีก1ท่า พร้อมกับท่า buff สมาชิกในทีมอีกหนึ่งท่าด้วยครับสำหรับยุ้ยเวอร์ชันนี้ต้องบอกว่าแตกต่างจากยุ้ยเวอร์ชันก่อนๆเยอะนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันที่ผ่านมาของยุ้ยทั้ง2เวอร์ชันสายป้องกันสาย support หมดเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเธอจะเปลี่ยนจากสายป้องกันนะกลายมาเป็นสายโจมตีแบบเต็มตัวเลยก็ว่าได้ครับ ก็สำหรับในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดจนกว่ายุ้ยจะออกเลยแล้วกัน ก็ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราการออกของตู้นี้กันก่อนดีกว่าสำหรับ rate การออกของกาชา Princess Fate นะครับโอกาสออก 3 ดาวจะเพิ่มมาเป็น 5%ครับ อันนี้ต้องบอกว่าโคตรเยอะครับสำหรับตู้ Princess Fate นะครับต้องบอกว่ามันจะเพิ่มตัว Pick Up ค่อนข้างเยอะนะ โดยตัวละครยุ้ยเนี่ย rate มันจะอยู่ที่ 0.7% ครับโอกาสออก ส่วนตัวละคร Princess Fate ตัวอื่นๆนะครับจะอยู่ที่ 0.18% แล้วก็ตัวละครทั่วไปจะอยู่ที่ 0.091% นะครับ นอกจากนั้นมันก็จะมีตู้การันตี 3 ดาวนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ยมันก็มีโอกาสออกยุ้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันยุ้ย Princess Fate เนี่ยโอกาสออก 0.058 ครับ เรียกได้ว่าตู้นี้โอกาสออกเท่ากันทุกตัวนะ ไม่เพิ่ม Pick Up แต่อย่างใดครับ ก็สำหรับวันนี้ครับบอกเลยครับว่าผมจะเปิดจนกว่าจะออกเลยนะ เพราะว่าเพชรเนี่ยผมก็ดองมานานครับ ซึ่งผมคิดว่าผมก็คงไม่ดวงซวยขนาดเปิดถึง 300 roll หรอก โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โดยผมจะเริ่มจากเปิดตู้การันตี 3 ดาวก่อนนะครับ มา 3 2 1 ไปครับ อย่างที่ผมพูดทุกครั้งนะครับ
おめでとうございます。
ผมชอบฉากนี้ที่สุดแล้วครับ เห็นคาเรนวิ่งถือใบลุงมานะครับ โอเค ใบสุดท้ายครับ ใบเดียวเลย มา มิโซกิ มิโซกิ อายุมิ คุรุมิ ชิโอริ โยริ มาฮิรุ ลิน อาโออิ ต่อไปนะครับ ใบที่ 10 ยุย Princess Form มาที 3 2 1 มา เฮ้ย โอเคครับ ไม่ใช่ยุยนะ แต่ว่าเป็นอิโนรินะครับ โอเค
ドラゴン族の力、思い知りやがれです。
ได้อยู่ครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ โอเค ตู้นี้ต้องบอกว่าผมคุ้มค่าแล้ว ได้น้องอิโนริมานะครับสำหรับรอบที่แล้วเนี่ยอิโนริผมก็ไม่ได้เปิดนะ เปิดแค่วันละ 50 เพชรเท่านั้นนะครับ อิโนริเนี่ยมันจะเป็นสาย PVP นะ แล้วช่วงหลังเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่น PVP สักเท่าไหร่นะครับ จะเน้นเล่นเก็บ quest รายวันแล้วก็ clan battle ซะมากกว่า ต่อมานะครับ หลังจากที่เปิดตู้การันตีเสร็จแล้ว ผมก็จะมาเปิดเพชรราคาพิเศษครับ มา 3 2 1 ไปครับสำหรับเพชรราคาพิเศษตรงนี้ต้องบอกว่า
素敵な仲間が増えますよ。
ผมไม่ได้สีรุ้งมานานมากแล้วนะ โอเคสีทองครับ ถ้าได้สีทองนี่จบเลย เดี๋ยวผมก็จะไม่เปิดทีละครั้งแล้วนะ ผมก็จะไปเปิดแบบ 10 ครั้งต่อเลยครับ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นของจริงแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ 11 โลเนี่ยเป็นแค่ของเรียกน้ำย่อยครับ มา 3 2 1 ไปครับ
素敵な仲間が増えますよ。
ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไม่ได้เปิดโหลดไว้นะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนที่ผมได้อิโนริมาเนี่ยเดี๋ยวอันนี้โคตรเกลือครับ อันนี้เดี๋ยว skip เลยแล้วกัน ตอนที่ผมเปิดได้อิโนริมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันไม่มีขึ้นดาวน์โหลดนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันแบบเต็มที่ครับ มา โอ้โหเดี๋ยว
素敵な仲間が増えますよ。
อันนี้มัน rate 5% นะครับ ไม่มีถือใบลุ้งมาเลยเหรอ มีไหมสักใบ โอ้โห เกมนี้ไม่ได้เปิดนานนะครับ โอ้โหดู เขาใจร้ายกับผมขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวพี่จะกลับมาบ่อยๆนะ ขอเถอะ ยุ้ย ยุ้ยจัง เฮ้ย โอเคมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว
おめでとうございます。
โอเมเดโตโกไซมัส กี่ใบ กี่ใบ ขอสัก2ได้ไหม โอเคใบเดียวครับ ใบที่6นะ โห รู้สึกว่าใบนี้มันเปล่งประกายมากครับ บอกเลยว่าตัวใหม่แน่นอนริมะ ฮิโยริ ชิโนบุ ฮิโยริ อายุมิ โอเค เมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่าอายุมิเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าวะที่ก่อนที่จะเปิดได้น้องอิโนรินะครับ โอเค หายใจเข้าลึกๆ เพราะว่าเราจะต้องเตรียมต้อนรับยุ้ยจังครับ 3 2 1 ยุ้ยจัง ขอบคุณมาก โอเค คุโรเอะจังนะครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ยังเพิ่งแค่40 โลนะครับ ก็ต่อกันเลยครับ ดวงกำลังมาครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ไม่อยากเปิดเยอะนะครับ เพราะว่า
素敵な仲間が増えますよ。
อย่างที่ผมพูดไปในต้นคลิปว่ามันยังมีว่ายน้ำอีก2 part โอเค เอ้ย โอเค2อัน ใบแรกมาโคโตะ อันนี้ไม่ต้องรู้เลยครับ อีกอันนึงรู้สึกว่าที่8มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค เล มิโซกิ ยูคาริ ซูซูเมะ อิฟุยุ ฮิโยริ ต่อไป ยุ้ย มา เอายังเฮ้ย คือเมื่อกี้มาทั้งเลแล้วก็ฮิโยริแล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปเนี่ยต้องเป็นยุ้ยครับ ยุ้ยแน่นอน มา โอเค คาซึมิ magical นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่า ตัวละคร Princess Fate นี่ยังไม่ออกให้ผมสักตัวเลยนะ คือมันเพิ่ม rate จริงๆหรือเปล่าเนี่ย มา ครั้งที่60ครับ
素敵な仲間が増えますよ。
เราจะไม่หมดหวังแม้จะไม่มีใบลุง มาที ขอสักลูก โอเค เฮ้ยสองลูกอีกแล้ว โอเค ใบที่5กับใบที่10ครับ ยูคาริ คุรุมิ เล ยูคาริ ต่อไปแล้วครับ ยุยจัง มาเถอะได้โปรด โอเนไกชิมัส เฮ้ย เนเนกะครับ เนเนกะผมมีแล้ว ไม่เป็นไรเราเหลืออีกเซตนะฮิโยริ ฮิโยริ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ยูคาริ เอาอีก3 2 1 ยุย เดี๋ยว โอเค เปโกลีนครับ อันนี้พูดว่าไม่ออก rate pick up ก็ไม่ได้นะ ได้มา2ตัวติดเลยครับบ่นนิดหน่อยมา ครั้งที่70
素敵な仲間が増えますよ。
ขอสักใบให้ได้ลุ้น สีลุงสีลุง โอเค อันนี้เกลือครับ ต้องบอกว่าปินเฟนนี่เป็นเทศกาลเก็บเกลือนะ <laughs> เก็บเศษเกลือครับโอเคต่อเลยครับมา เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีขึ้นดาวน์โหลดนิดนึงนะ
素敵な仲間が増えますよ。
ใช่ไหมใช่ไหมอย่าให้ความหวังถ้ามันไม่จริง โอเคเกลืออย่างต่อเนื่องครับ ไม่เป็นไรยังไม่ถึง100 โล ขนหน้าแข้งยังไม่ร่วงมา90 โล
素敵な仲間が増えますよ。
ขอลุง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  ลุงสักใบโอเคมาแล้ว สีทองเยอะด้วยไปที่6ครับไปที่6ซูซูเมะ มิโซกิ มิโซกิ มิ <laughs> เดี๋ยว มิโซกิ3ตัวเลยสุดยอดมากโอ้มิโซกิน่ารักจัง โอเคมาฮิรุครับต่อไปแล้ว ยุยจังใช่ไหม โนโซมิ โอเคโนโซมิไม่ใช่ไม่เอา6ดาวก็ยังไม่มานะสำหรับโนโซมิเนี่ย
素敵な仲間が増えますよ。
โอเคลุงไปที่3โอเคโหเอาจริงคือลุงออกเยอะแต่มัน ช่วยออกยุ้ยหน่อย MiMi ผมกดแบบรัวๆเลยกันมิซากิ Kaya จังครับ Kaya พีนะครับ Kaya พี มาทั้งอิโนริทั้ง Kaya ครับเอาจริงคือตัว เขาเรียกอะไรอะตัวที่ผมยังไม่มีตัวปกติที่ผมยังไม่มีนี่ก็เยอะนะครับแต่มันไม่ออกเลยครับมา111โลเลขสวยครับ
素敵な仲間が増えますよ。
ให้ผมเหลือเพชรไปเปิดชุดว่ายน้ำเถอะเอ้ยโอเคไปเลข โอ้โหมาทุกรอบยุ้ยได้โปรด เฮ้ยใช่ไหม โอเคไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าตัวใหม่โอเค ลินจังนะครับ
本気出した私はちょっとすごいよ。
ตัว PVP นี่ออกมารัวๆเอาจริงผม หลังจากเปิดตอนนี้ผมก็มาคิดได้นะครับใครที่เปิดทุกตู้เนี่ยผมคิดว่าเอาจริงคือเราไม่ต้องเปิดทุกตู้ครับรอมาเปิดตอน Princess Fest นี่แหละเพราะว่าโอกาสออกตัวละครปกติมันก็เยอะนะครับจะเห็นได้ว่าแม่งหลุด rate รัวๆเลยครับมาต่อกันเลยครับ121โล เฮ้ยสี่ลูก โอเค
おめでとうございます。
โอเมเดโตโกไซมัสยุยจังสีทองเยอะมาก ใบที่7ครับใบที่7เอริโกะ มาฮิรุ ลินจัง ยูคาริ โยริ ลินจังโอเคต่อไปได้โปรดยุยจังมาทีอย่าให้ถึง300โลเลย3 2 1ไม่อยากจะกดครับมา โอเคลูกะ ช่วยไปมาตอนชุดว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย โอเคครับต่อกันเลยครับ131โลครับ
素敵な仲間が増えますよ。
คาเรนซัง โอเนไกชิมัส โอเค อย่าถึง300โลเลยได้โปรดโอเค โอ้โห ฟูเอมัตสึ เพชรไหลครับเพชรไหล <laughs> อาการเพชรไหลนะครับ เฮ้ยต้องมาขั้นหน่อยแล้วล่ะ
素敵な仲間が増えますよ。
จะกิบแบบนี้รัวๆไม่ได้ ขอสีลุงหน่อยโอเคมาให้รู้แล้วโอเคใบที่5ครับได้โปรดเถอะได้โปรดขอร้องขอร้อง ยังไงก็ได้มาก่อนมาก่อนแล้วค่อยว่ากันครับ คุรุมิ เอาอี คุซึเมะโอ้โหตัวนี้ผมชอบมาหมดเลยนะมา kyoka จัง kyoka จัง มาทำไมไปเล่นตรงนู้น โอเค
素敵な仲間が増えますよ。
มาทีมาทีลุง เอาจริงนี่ ผมว่า300โล วันนี้300โลครับ 300โลแน่ๆมาที
素敵な仲間が増えますよ。
โอเค ใบลุงนี่ไม่ปิวเลยวะ ใบลุงไม่ปิวเลยมาแต่2ใบโอเค ผมกด reset กลับไปหน่อยแล้วกัน เพชรผมตอนนี้ <laughs> หายไป 30,000 แล้วครับ 45,000 นะมันถึงจะได้การันตีเราชุดว่ายน้ำอีก2ตู้ไม่ต้องเปิดแล้วชุดว่ายน้ำมา คาเรนซัง
素敵な仲間が増えますよ。
สเต็กกี้เลยเหรอ โอเคไม่สเต็กกี้เลยครับ สเต็กกี้ มา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขอเธอไปนี่ไปนี่ไปนี่
おめでとうございます。
โอเมเดโตก็ใส่มัส มาเยอะๆก็ได้ใบที่2ยุยจัง โอเนไกชิมัส มา เดี๋ยว คาซึมิมา2ตัวแล้ว เฮ้ยมาอีกแล้วโอเค โอเค
おめでとうございます。
มาทีเถอะไม่อยากถึง300โล โอเคใบที่5ครับโหจริงคือแม่งเพิ่มเรทยังไงวะเนี่ยยุยไม่ออกเลย3คูก้าคูก้าน่ารักอายุมิมายุย ลูน่า น้องลูน่า 240กดไปเลยแล้วกัน คาเลนเม้ง จริงหมดหวังแล้วครับวันนี้ คือช่วงหลังผมก็เปิดไม่ได้นะปินคอนเนี่ย ทำไม <laughs> ต้อง ใจร้ายกับผมด้วย
素敵な仲間が増えますよ。
ของมันต้องมีใช่ไหมตัวเนี้ย มา โอเคไม่มา
素敵な仲間が増えますよ。
โอเค เอาจริง ถ้ามาตอนนี้ก็ไม่ต้องมาแล้วครับ มันถึงแล้วนะ300 โลมันถึงแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
แรกๆยังมาให้ลุ้นทีละ2ใบ2ใบ แล้วนี่มันอะไร ไม่มีแม้แต่จะให้ลุ้นเลย เหลืออีก3ทีครับโอเคให้มันจบไปครับ
素敵な仲間が増えますよ。
วิ่งมา อยากวิ่งวิ่งมา อยากวิ่งวิ่งไปโอเค ไปที่5ครับ มาเถอะ ผมก็พูดไปกันแหละไม่อยากให้ถึง300โล ฮิโยริ อายุมิ อายาเนะเอ้ย โอเค มาแล้ว ยุยจังโอ้โห
騎士君はもう誰にも傷つけさせない。
มาแล้วครับ ปาไปกี่โลเนี่ย281 โล คือถ้าผมเปิดครบ300 โลผมก็ <laughs> จะมาแลกได้นะครับซึ่งจะได้เศษยุ้ยมาอีก100 เศษด้วยนะ เอาจริงควรเปิดไหมเนี่ย เพชรผมตอนนี้ก็เหลือแค่ 42,000 ด้วยครับ จริง ก็เดี๋ยวผมขอมาดูเศษหัวใจก่อนนะว่ามีกี่อันครับ
旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
โอเค มี 9,000 เศษแล้วครับโอเค 9,000 เศษ แล้วคือตัวละครที่ผมยังไม่มีเนี่ย รู้สึกว่ายูนี้มั้งคือผมอยากได้ยูนี้นะเป็นตัว buff ที่ดีมากครับดูยูนิลีโน่มาฮิรุนะครับ ซึ่งตัวที่เหลือที่อยากได้จริงๆก็น่าจะแค่ยูนีนะลีโน่จังจริงๆก็ชอบนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะใช้งานได้จริงเนี่ยน่าจะต้องรอปีหน้านะสำหรับลีโน่ก็เดี๋ยวเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดู cutscene ตอนเปิดได้แบบเต็มๆกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับยูเวอร์ชันนี้ มาดูกันครับ ดาวน์โหลดนิดหน่อย โอ้โห
キス君はもう誰にも傷つけさせない。
สุดยอดครับ สำหรับ 280 โลผมก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะ พอเรามาเซตเป็นหน้าเพจหลักนะครับ รู้สึกว่าเพจที่เสียไปเนี่ยมันก็คุ้มค่าอยู่ครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปเปิดกาชา Princess Connect Re:Dive วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมก็โดนไปทั้งหมด 281 ครั้งนะครับ ในการเปิดหายุยเวอร์ชัน Princess Form นอกจากยุยเวอร์ชัน Princess Form แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีเซตว่ายน้ำที่กำลังจะตามมาครับ แล้วที่สำคัญในอัปเดตใหญ่ๆในวันนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมอีเวนต์ Summer ทานาบาตะนะครับวันนี้ ผมก็เรียกแบบเข้าใจง่ายๆนะ เป็น Summer ทานาบาตะนะครับ ก็เปิดให้พวกเราได้เล่นกันแล้วนะครับ รวมไปถึงตัวละครที่ปลด 6 ดาวในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือชิซุรุโอเน่จังนะครับ ก็มีเศษมาให้เราเก็บได้แล้วนะสำหรับใครที่รีบเนี่ยก็อาจจะใช้เศษไปแลกในร้านค้าได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่ามันโคตรแพงนะ ไม่ค่อยคุ้ม ผมแนะนำว่าให้สู้ด่าน Very Hard แล้วก็ refresh เอาวันละครั้งจะดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จบไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่นานนี้แหละ หลังจากตู้นี้หมดในวันที่ 3 นะครับ ตู้ว่ายน้ำก็น่าจะเข้ามาแทนที่นะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ ลูปมันก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิป กาชาว่ายน้ำแล้วกันครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ